สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กองนิติการนิว วันนี้จะมานำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2564 มีข่าวสารที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ นางสาวสุนันท์เพชรชู ผู้อำนวยการกองนิติการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างครั้งที่ 2/2564 นายอดิศักดิ์โกมุก ผู้อำนวยการกลุ่มงานอุทธรณ์และยึดอายัดขายทอดตลาดทรัพย์สิน ได้ร่วมไลฟ์สดตอบปัญหาแรงงานตอนที่ 32 ผ่านช่องทาง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้แทนกองนิติการเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการตรวจสอบร่างกฎหมาย และร่างอนุบัญญัติที่เสนอคณะรัฐมนตรีคณะที่ 3 เพื่อชี้แจงร่างประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรฐานขั้นต่ำของสภาพการจ้างในรัฐวิสาหกิจ นางสาวสุนันท์เพชรชู ผู้อำนวยการกองนิติการเข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 2/2564 และในวันเดียวกัน นายณรงค์ฤทธิ์วรรณโส ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย พร้อมเจ้าหน้าที่กองนิติการ เข้าร่วมประชุม หารือทางไกลผ่านจอภาพ ระหว่างไทยและสหภาพยุโรป หัวข้อการเจรจาทางสังคม และเข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการ ศึกษาเชิงนโยบายและกฎหมายแรงงาน ในคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร ผลการดำเนินงานด้านคดีแพ่ง รับเป็นทนายความและยื่นฟ้องคดีต่อศาลแรงงานภาค 5 เพื่อบังคับให้นายจ้างปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชย และค่าบอกกล่าวล่วงหน้าให้แก่ลูกจ้างจำนวน 15 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน 2,107,545 บาท การให้คำปรึกษากฎหมาย บริการให้คำปรึกษาผ่านคอลเซ็นเตอร์สายด่วน 1546 และ 1506 กด 3 จำนวน 1,304 ครั้ง 1,344 เรื่อง และบริการให้คำปรึกษาทางแอปพลิเคชัน LINE DLPW Connect จำนวน 54 ราย การดำเนินงานด้านอุทธรณ์และยึดอายัดขายทอดตลาดทรัพย์สิน เข้าร่วมประชุมชี้แจงข้อเท็จจริง การจ่ายเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ต่อคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 9 การดำเนินงานด้านคดีอาญา รับคดีพิจารณาเปรียบเทียบจำนวน 3 คดี และเสนอคดีเปรียบเทียบตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จำนวน 4 คดี รับชำระค่าปรับจำนวน 1 คดี ค่าปรับ 39,800 บาท ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจของกองนิติการในรอบสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กสร บริการแรงงาน และผู้ประกอบการด้วยความเต็มใจ